สุดอาลัย สมเด็จช่วง มรณภาพแล้ว สิริอายุ 96 ปี วันที่ 9 ธันวาคม รายงานข่าวแจ้งว่า สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ช่วงวรปัญโญ สมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ พระอารามหลวง ประธานสมัชชามหาคณิสสร และอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ 96 ปี พรรษา 76 ทั้งนี้หลังจากอาพาธมาเป็นระยะเวลาหลายปี แหล่งข่าวเปิดเผยว่า สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ มรณภาพด้วยโรคชรา เมื่อรุ่งอรุณของวันที่ 9 ธันวาคม 2564 อย่างสงบ โดยอาพาธและเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อฟอกไตมาเป็นระยะเวลา 5 ปี ก่อนที่ตลอดปีที่ผ่านมาจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่ ก่อนมรณภาพไม่มีโรคประจำตัวอย่างโรคเบาหวานหรือความดัน ท่านมรณภาพด้วยอาการสงบเหมือนหลับไป โดยไม่มีสายระโยงระยางเหมือนโยมแม่ที่เสียชีวิตอย่างสงบเหมือนหลับไปเช่นกัน โดยโยมแม่เสียชีวิตในวัย 101 ปี สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เป็นหนึ่งในบรรดาสมเด็จพระราชาคณะรัตตัญญู ทรงคุณธรรม แตกฉานในพระไตรปิฎก เป็นเสาหลักแห่งคณะสงฆ์ไทย เคยดำรงตำแหน่งสูงสุด คือ ประธานกรรมการ มหาเถรสมาคม และผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สำหรับประวัติ เกิดเมื่อวันพุธที่ 26 สิงหาคม 2468 ที่จังหวัดสมุทรปราการ โยมบิดาและโยมมารดา ชื่อนายมิ่งและนางสำเภา สุดประเสริฐ บรรพชาเมื่ออายุได้ 14 ปี วันที่ 1 พฤษภาคม 2482 ณ วัดสังฆราชา เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูศรีลาภิรัตน์ วัดลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เป็นอุปัชฌาย์ อุปสมบทเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2488 ณ พัทธสีมาวัดปากน้ำ ภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร พระครูบริหารบรมธาตุ วัดนางชี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมงคลเทพมุนี เมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูสมณธรรมสมาทาน เป็นกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายานามว่า วรปุณโญ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเมื่อปี 2499 และเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเมื่อปี 2508 สร้างสำนักเรียนวัดปากน้ำให้มีชื่อเสียง ด้วยเป็นสำนักเรียนที่สอบเรียนธรรม 9 ประโยค ได้มากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ จนได้รับความไว้วางใจให้เป็นสนามสอบบาลี ชั้นประโยค ปท.5 ในภูมิภาค เจ้าประคุณสมเด็จช่วงมีความแตกฉานทางภาษาบาลี สามารถสนทนาภาษาบาลีได้ และได้รับแต่งตั้งให้เป็นแม่กองบาลีสนามหลวง เมื่อปี 2539 ถือเป็นตำแหน่งสำคัญยิ่งของการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของพระภิกษุสงฆ์ ท่านยังได้มอบปัจจัยให้สร้างพระไตรปิฎกจารึกในแผ่นหินอ่อน เจดีย์วิหาร เพื่อธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน รวมถึงหอประชุมสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งเป็นที่ประชุมกรรมการมศ.ทุกวันนี้ เจ้าประคุณสมเด็จช่วงได้รับการถวายสมณศักดิ์จากหลายประเทศ อาทิ พ.ศ. 2520 ได้รับสมณศักดิ์จากบังกลาเทศ ที่พระศาสนทชมหาปัญญาสาระ พ.ศ. 2524 ได้รับสมณศักดิ์จากศรีลังกา ฝ่ายอมรปุรานิกาย ที่พระชินวร ศาสนโสพล เตปิฎกวิศาสตร์ คณะป่าโมกขาจริยะ พ.ศ. 2525 ได้รับสมณศักดิ์จากศรีลังกา สยามวงศ์ ฝ่ายอัสสคิริยะ ที่พระศาสนโชติกษัตริย์ธรรมวิริยทวิมลกิติสิริ และได้รับสมณศักดิ์จากศรีลังกาสยามวงศ์ ฝ่ายมัลลวัตตะ ที่พระธรรมกิติสิริเตปิฎกวิสาโท พ.ศ. 2526 ได้รับสมณศักดิ์จากศรีลังกา ฝ่ายรามันวงศ์ ที่พระติปิฎกบัณฑิตธรรมกิติสิริยติสังคปติ พ.ศ. 2526 ได้รับสมณศักดิ์จากศรีลังกา สยามวงศ์ ฝ่ายโกเต ที่พระอุบาลี วังสาลังการะ อุปัชฌายธรรม ธีรราชมหามุนิเถระ พ.ศ. 2558 รัฐบาลเมียนมา ถวายอัครมหาบัณฑิต ในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช พ.ศ. 2560 สมเด็จพระสังฆราชมีพระบัญชาตั้งเป็นประธานอำนวยการโครงการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หรือหมู่บ้านรักษาศีลห้า ส่วนสมณศักดิ์นั้นเริ่มจากพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีวิสุทธิโมลี วันที่ 5 ธันวาคม 2499 และได้รับการสถาปนาให้เป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2538 ในราชทินนามว่า สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ไพศาลหิตานุหิตวิธาน ปฏิภาณ สุธรรมภานี ศรีลังคโสพล วิมลศิลาจารย์ นิวิต ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี อรัญวาสี